ทริปแรก ต้นปี 2568 ผมได้ย้อนกลับไปที่อุทัยจังหวัดเดิม ซึ่งเป็นจังหวัดเดียวกับที่ผมไปมาเมื่อช่วงทริปส่งท้ายปลายปีเดือนที่แล้ว รูปแบบการเดินทางทริปนี้คือรวมตัวกันกับเพื่อนที่ทำงาน แล้วนั่งรถไปคันเดียวกัน ถือเป็นเรื่องแปลกใหม่สำหรับผม
กางเต็นท์มั้งกางเต็นท์อีกแล้วนะ
กางเต็นท์
กางเต็นท์
นี่พวกโครงเนี่ยโครงหลังคาไง
ใช่ไหม
ใช่ใช่ ไม่ครับ ปลาเค็ม จังหวะพอดีนะเจ๊
ไม่เอาปลาเค็มมาแก้มบนรถเนี่ยนะ
แก้มเหล้าแก้มเบียร์
ปลาเค็มดิบนะ
แก้มเหล้าแก้มเบียร์
ลุงบอกโอ้โหหมูวิ่งเข้าเขียงกูแล้ววันนี้
น้ำมันพืชน้ำมันพืช
ในการออกทริปแบบนั่งรถรวมๆกันไป สิ่งที่ผมสัมผัสได้ คือช่วงเวลาที่เดินทางร่วมกันนั้น นอกจากจะได้ชมวิวสองข้างทางแล้ว เราก็ได้พูดคุยกันมากกว่าเดิม มีสาระบ้างไร้สาระบ้าง เป็นสีสันระหว่างการเดินทาง
มาใหม่ๆมี ก้า
อ๋อ
น้ำผลไม้ยูนิค อะไรพวกนี้กอยกอยพวกเนี้ย
อ่า
ขายหมดอะ ภาคจังหวัดสิงห์บุรีมึงเนี่ย ขายดีสุดมาสเตอร์กับสกูบาเซฟโซ
เหรอ
ขายดีมากลงทีเนี่ยมัน กี่ลัง ไอคิ้วยังไงวะ
สีคิ้ววัดอะไรวัดบ้านไร่ก็เรื่องอะไรแถวนั้น
อ๋อ วัดบ้านไร่กับอำเภอด่านแหละทุกคน
เออแต่โอ้
กูรู้ว่ามึงจะไปชัยภูมิกูก็งงกับมึงอีกแล้วเนี่ย
บ้านไร่ไง
นี่จะเข้าพม่าแล้วจอย
ซึ่งจะแตกต่างจากเวลาผมออกทริปกับแม่บ้าน หรือขี่มอเตอร์ไซค์ออกทริปกับเพื่อน เรื่องพูดคุยระหว่างทางจะน้อยลงกว่านี้ เราออกจากกรุงเทพ 8:30 ใช้เวลาเดินทาง 3 ชั่วโมงกว่าๆ ก็มาถึงเขตอำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัย จุดแรกที่แวะก็คือตัวตลาดเทศบาลอำเภอบ้านไร่ เพื่อจะซื้อเสบียงเพิ่ม และปลายทางของทริปนี้นั้น เราจะขึ้นไปนอนกันที่หมู่บ้านแก่นมะกรูด ซึ่งอยู่สูงจากอำเภอบ้านไร่ไปอีก 30 กว่ากิโล
เอาดีๆพี่อย่ามาเลียคัดแถวนี้นะ
ไอ้เหมือนสีสวัสดิ์เลยเคยขึ้นไปอย่างเงี้ย
โอ้นี่แบบหักอย่างนี้เลยเหมือนที่กูกลับสกลเลย
วันนั้นมารถตู้อะ
ชันเหมือนทับเบิกกันแหละ
เหมือนกันเลย
โอ้โห
หักอย่างนี้เลยแล้วก็ขึ้นอย่างเงี้ยอยู่สกลน่ะ
โอ้ย
เส้นที่ไปจากทางกาฬสินธุ์ไอ้ทางร้อยเอ็ดอ่ะ
ไฮไลท์ในการเดินทางขึ้นแก่นมะกรูด ก็น่าจะเป็นโค้งพับผ้าชันๆช่วงประมาณ 3-4 โค้งแรกๆจากอำเภอบ้านไร่นี่แหละครับ ซึ่งก็ไม่ยากไม่ง่ายแต่ก็ห้ามประมาท พ้นจากช่วงโค้งนี้ขึ้นไปแล้วก็จะเป็นทางลาดบนเขา เดินทางไม่ยากครับ ใช้เวลาเดินทางบนเขาประมาณไม่เกิน 40 นาทีแล้วก็มาถึงครับ ที่นี่หมู่บ้านแก่นมะกรูด กับสมญาที่ใครๆได้ยินจนคุ้นหูว่า หนาวสุดกลางสยาม เรามาเที่ยวกันในช่วงต้นเดือนกุมภาซึ่งในปี 68 เนี่ยมีความพิเศษกว่าปีอื่นๆคืออากาศหนาวเย็นลากมาตั้งแต่เดือนมกราเลยครับ แต่เมื่อพ้นเดือนมกรามาแล้วเนี่ยน่าจะเป็นช่วง low season ของแก่นมะกรูดแล้ว นักท่องเที่ยวค่อนข้างบางตาเรามาในวันเสาร์ก็ไม่ค่อยมีคนเยอะทำให้ถ่ายรูปง่ายครับ ความที่อากาศเย็นยังลากยาวมาอยู่ถึงกุมภาทำให้บริเวณงานดอกไม้ฤดูหนาวยังสวยสดงดงามอยู่ครับ แต่อีกสิ่งหลักๆที่ต้องเผื่อใจมาพบคือความแห้งแล้งของปลายฤดูหนาวเข้าสู่ต้นฤดูแล้งแบบนี้ ภูเขาไม่เหลือความเขียวไว้แล้ว และที่พักของเราในทริปนี้ก็คือไร่หมอจิตรครับ เนื่องจากว่าอยู่ใกล้หมู่บ้านแล้วก็มีความสะดวกในเรื่องของบ้านพักแล้วก็มีห้องน้ำเหมาะกับสมาชิกหลายๆท่านที่ไม่สะดวกในการตั้งแคมป์ครับ แต่สำหรับผมกับพี่อีก 2-3 ท่านซึ่งเป็นสายชอบการกางเต็นท์ตั้งแคมป์ประจำนั้นก็ถือว่าโอเคมากๆครับเพราะว่าที่แบบสบายบ้างลำบากบ้างคละๆกันไป ถ้าจะรั้นไปแต่ทริปลำบากอย่างเดียวนั้น ต่อไปจะไม่เหลือเพื่อนไปเที่ยวด้วยแล้ว มาดูในส่วนของที่พักที่ไร่หมอจิตที่เราจองนะครับ เป็นกระท่อมขนาดนอน2คนครับ ข้างในก็มีมุ้งมีที่นอนให้ แต่ว่าไฮไลท์ที่เราต้องการก็คือมีห้องน้ำในตัวครับ แยกเป็นสัดส่วน ซึ่งห้องน้ำค่อนข้างโอเคเลยครับ เปิดเข้ามาก็จะมีน้ำอุ่นครับ เป็นแบบว่าใช้แก๊ส ห้องน้ำสะอาดและใหม่มากๆ ห้องน้ำที่โอเคแบบนี้ถือเป็นทางออกที่ดีสำหรับคนที่อยากเที่ยวธรรมชาติ แต่ยังติเรื่องความเป็นส่วนตัว ความสะดวกและความปลอดภัยครับ ส่วนไฟฟ้าของที่นี่นี่เข้าใจว่าได้พลังงานไฟจากโซลาร์เซลล์ชุดนี้นะครับ ซึ่งก็ใช้ไฟพื้นฐานได้แสงสว่างชาร์จมือถือชาร์จอุปกรณ์เปิดพัดลม แค่ว่าจะใช้อุปกรณ์ไฟหนักๆไม่ได้เท่านั้น มาทริปแบบหมู่คณะใหญ่ๆแบบนี้ ก็จะมีพ่อครัวหัวป่าเยอะครับ หลังจากผมแค่จัดสถานที่ตั้งเต็นท์ตั้งอะไรเสร็จแล้วเนี่ย ก็แทบจะไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ ก็ถือเป็นความสบายที่แตกต่างจากการไปทริปแบบคนน้อยๆหรือการขี่มอเตอร์ไซค์ไป และเมื่อไม่ต้องรับหน้าที่จัดเตรียมเสบียงมื้อเย็นใดๆ สิ่งหนึ่งที่สายเที่ยวแบบผมหลายๆคนชื่นชอบก็คือ การเดินสำรวจดูวิว และการออกมาหาถ่ายแสงเย็นสวยๆ ก็อย่างที่บอกกล่าวไปตอนต้นคลิปแหละครับ ว่าเรามาในช่วงปลายหน้าหนาวอย่างนี้ อากาศแล้งและวิวนั้นไม่มีความเขียวแล้ว แต่ว่าใกล้ๆกับไร่หมอจิตก็มีเนินเขาน้อยๆลูกหนึ่ง ซึ่ง น่าจะสูงพอจะเห็นวิวอะไรดีๆได้บ้าง
แล้วก็จบเลย
ผมน่าจะเริ่มชินกับการที่ไปเที่ยวหรือไปตั้งแคมป์แล้ว ใช้เวลาว่างส่วนหนึ่งเนี่ยออกสำรวจในสถานที่รอบๆใกล้เคียงว่ามีวิวหรือมีจุดท่องเที่ยวอะไรที่สวยๆไหม ซึ่งความชินนี้มันมาจากปกติที่ผมไปเที่ยวโดยใช้รถตู้แล้วขนมอเตอร์ไซค์ไปขี่เที่ยวรอบๆนั้น แต่ในทริปนี้เมื่อไม่ได้มีรถตู้ไม่ได้มีมอเตอร์ไซค์มา ขอเดินเท้าสำรวจไปตามไหล่เขาน้อยๆใกล้ๆก็ยังดี และนี่คือวิวเขา 360 องศาและแสงเย็น ที่ดีสุดเท่าที่ผมจะหาถ่ายมาได้ในทริปนี้ครับ ดูแล้วก็ได้แต่จินตนาการไปว่าถ้าได้กลับมายืนตรงนี้ในช่วงปลายฝนต้นหนาวจะสวยขนาดไหน ถึงแม้ว่าทริปนี้เราจะไม่ได้มาสัมผัสวิวภูเขาสวยเขียวอลังการ แต่ว่าอากาศหนาวเย็นบนแก่นมะกรูด ถึงแม้จะเป็นช่วงเดือนกุมภานั้นก็คุ้มค่าการเดินทางครับ ตอนนี้เป็นแค่ช่วงหัวค่ำแต่อุณหภูมิก็ลดลงไปถึง 20 องศาแล้ว บรรยากาศที่หนาวเย็นกำลังดี ช่วยให้การดื่มกินและสนทนานั้น ลื่นไหลเป็นพิเศษมากกว่าเวลาทำงานปกติที่เราเจอกัน ยามเช้าที่ไร่หมอจิตแก่นมะกรูด กับอุณหภูมิยามเช้าที่ลงไปถึง 16 องศา ผิดคาดจากที่ตั้งใจไว้ครับ ตอนแรกคิดว่า 20 องศาก็เพียงพอแล้ว สำหรับชนชั้นทั่วไปวัยทำงานกลางคนแบบพวกผม บรรยากาศดียามค่ำลื่นไหลด้วยเครื่องดื่มสุรา ตื่นเช้านำพา สนทนาลื่นไหลกันด้วยการจิบกาแฟ ที่ไร่หมอจิตนี้ ทั้งคนที่เข้ามากระท่อมบ้านพักแล้วก็ลานกลางเต็นท์นั้น ก็จะมีบริการอาหารเช้าด้วยนะครับ ก็จะเป็นข้าวต้ม แล้วก็จะเป็นกาแฟแบบชงครับ
ลุงทำเองเหรอเนี่ย
รสชาติอร่อยทีเดียว
ทำเอง
ลุงอยู่คนเดียวดิ
ก็อยู่กับป้ากับลูก
อ๋อ
ถ้าซื้อกินของจะน้อยกว่านี้
ทิ้งแม่งบ้างก็ได้
โปรแกรมหลักในวันเดินทางกลับนี้ ก็น่าจะเป็นการแวะเที่ยวแวะเช็คอินในสถานที่ต่างๆรายทางกลับ ประเดิมกันด้วยทุ่งดอกไม้ฤดูหนาวที่หมู่บ้านแก่นมะกรูดก่อนเลย โชคดีมากๆที่ปีนี้ยังสวยสดงดงามแม้ในช่วงเดือนกุมภามาแล้ว จุดสุดท้ายที่เราแวะเที่ยวคือเขื่อนกระเสียว จังหวัดสุพรรณ ซึ่งค่อนข้างน่าประทับใจ และผมทดเอาไว้แล้วว่า ในทริปต่อๆไปนั้นจะต้องหาโอกาสมาเยือนในเขตสุพรรณให้ได้ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกๆการรับชมทุกๆคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ในทริปต่อๆไป สวัสดีครับ